เอาละครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่ผม NANDORN นะครับสำหรับวันนี้เลยกันใน map ที่มีชื่อว่า My Restaurant นะครับนะเอ่อกลับกันมาอีกแล้วนะครับนะเอ่อ part ที่สองแล้วนะอุ้ยอะไรเนี่ย อุ้ยมันคืออะไรอ่ะเอาเลเวลผม up ครับท่านผู้ชมเอา เอาเปิดคลิปมา level up เลย <laughs> โอ้คุณ level up แล้ว level ผม up เหรอ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามพันเก้าร้อย นะครับท่านผู้ชม คือตรงนี้นะครับถ้าใครที่แบบเป็นสายเปย์นะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมสามารถที่จะมา อุดหนุนเขาได้นะครับโดยการที่มาซื้อเงินนะครับนะสุดยอดเลยหรือถ้าใครที่แบบสายเปย์ขั้นสุดยอดเลยเนี่ย ต้องอันสุดท้ายนี่เลยนะหนึ่งล้าน ก็นะครับใน part แรกที่เราเล่นไปเนี่ย ถือว่าร้านเราเนี่ยได้รับความแบบว่า นิยมจริงๆนะครับเพราะว่าลูกค้านี่ก็เยอะมากเลยนะครับนะ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับ คลิปที่แล้วเราบอกว่าเราจะมาทำเอ่อชั้นสองใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ แต่ตอนนี้เงินเรามีอยู่มันสี่พันนะครับอ่ะผมไม่ขอใช้ Robux ละกันนะครับนะ เออ ตรงนี้ทำอะไรกันเนี่ย ใช่ <laughs> ใช่เขากำลังกินกันอยู่นะครับอืมอร่อยอร่อยเลยสินะ <laughs> อ่ะอันนี้คือผมรู้แล้วครับก็คือคนที่สั่งเนี่ยอันนี้คือคนที่สั่งออเดอร์ไว้แล้วนะครับนะแล้วก็คนนี้เนี่ยจะมารับออเดอร์นะครับนะแล้วก็จะให้ให้เชฟเนี่ยทำนะครับนะ เชฟเขาก็จะทำเอ่ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เรามีอยู่มีเชฟอยู่แค่คนเดียวครับเราต้องเพิ่มเชฟเข้าไปครับท่านผู้ชม เชฟของเราเนี่ย นี่เพิ่มเข้าไปอีกคนหนึ่งแล้วก็คนนี้อีกโอเค อุ้ย ตอนนี้นักเสิร์ฟของเราเลเวลแปดแล้วครับท่านผู้ชมแล้วก็นักทำอาหารของเราจะเป็นเลเวลเจ็ดแล้วสุดยอดเลย โอเคแล้วก็ตัวที่เราเพิ่งซื้อก็เป็นเลเวลหนึ่งนะครับอืม เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้นักเสิร์ฟคนนี้ชื่อว่าบ๊อบนะครับท่านผู้ชมแล้วก็นักทำอาหารคนนี้ชื่อว่าแจ็คครับท่านผู้ชมคนต่อไปก็ชื่อว่าจอช แล้วก็ คนเสิร์ฟอาหารต่อไปก็ชื่อว่าแซมนะครับว้าว มีการแบบว่าใส่ชื่อด้วยนะ <laughs> นะ ก็ไปกันต่อ มาเดี๋ยวเราดูที่เฟอร์นิเจอร์กันบ้างนะครับโอเค สำหรับเฟอร์นิเจอร์ตัวนี้เนี่ยผมจะเอ่อเอาไว้สำหรับ ชั้นสองนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขออัพชั้นสองไปเลยละกันนะครับนะ ดีไหม อ่ะอัพเป็น Robux ไปเลยละกันนะครับนี่ นี่ชั้นสองมาแล้วและเราเนี่ยก็สามารถที่จะ teleport ขึ้นไปได้นะครับนี่ teleport ขึ้นมา โอเค แล้วก็ผมเนี่ยจะ ทำการแบบว่า renovate เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ ประมาณ ประมาณนี้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวดูก่อนนะรอดูไปก่อน อ่ะ อ๋อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันมันไม่พอนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว เราจะต้องแบบว่า อ่าโอเคเฮ้ยประมาณนี้น่าจะพอนะ แต่เราต้องแบบว่าขยับเขยื้อนมันไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ ได้ไหม delete ได้ครับนี่เราสามารถ delete อ๋อกด delete อย่างนี้นะครับเราก็จะสามารถ delete ได้ ว้าวสุดยอดโอเค เดี๋ยวเราขยับมันเข้าไปอีกสักนิดหนึ่งนะครับ อ่าขยับเข้ามาสัก สักตรงนี้ละกันนะครับนะ โอเคเราก็ต่อมาตรงนี้ นี่ แล้วก็ อย่างนี้ ดีไหม ว้าวดีเลยนะเนี่ยแบบนี้ดีเลยดีเลย เฮ้ยแต่ผมว่านะเรา เอาตัวนี้ออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปไปที่ร้านเฟอร์นิเจอร์กันก่อนนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นผมขอตั้งเก้าอี้นี้ก่อน เนี่ยผมอยากให้มันแบบว่า อืม เป็นสี่ที่นั่งอะท่านผู้ชมเนี่ย นะเราก็ต้องมาต่ออีกนะครับ อย่างเงี้ย นี่ประมาณนี้เลยแล้วก็เราก็จะเอาเออเขาเรียกอะไรนี่ นี่ที่รับออเดอร์ เดี๋ยวผมตั้งถูกไหม <laughs> โอเคเป็นสีทองเลยนะครับท่านผู้ชมอ่าเดี๋ยวขอลงไปดูก่อนนะครับว่า ผมตั้งถูกหรือเปล่า เอออ๋อโอเคโอเคเราต้องตั้งออกมาด้านนอกนะครับเฮ้ยมีคนเข้าไป มีคนไปมีคนมาแล้วโอเคมีคนมาแล้ว โอเค กด delete แล้วก็ ใส่ใหม่นะครับอย่างนี้นี่ โอเคโอเค สุดยอดแล้วก็อ่างล้างจานนะครับท่านผู้ชมผมจะเอาไว้มาอย่างนี้เลยนะครับนี่ แล้วก็โอ้โห อ่างล้างจานเนี่ยผมสามารถใส่ได้อีกเยอะเลยนะ เออพื้นที่ผมไม่มีแล้วอะ เดี๋ยวนะเราต้องเดี๋ยวผมขอตัว ไปเอ่อจัดให้มันดีๆก่อนละกันนะครับนะ เอาออเดอร์มาซะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะอย่าพึ่งนะผมจะ delete แล้ว โอเคนะท่านผู้ชมผมก็ได้จัดแบบว่า เออก็ดีขึ้นมาหน่อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมก็ต้องแบบว่าไปซื้อเอ่อพวกเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงนี้ผมจะต่อยาวมาอีกนะครับให้มันกว้างขึ้นกว่าเดิมนะครับนะเพราะว่านี้มันยังแบบว่ามันแคบเกินนะครับนะดูดิพื้นที่มันกว้างมากนะครับท่านผู้ชมเราต้องใช้พื้นที่เป็นประโยชน์นะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปหา อะไรมาตกแต่งกันก่อนเลย นี่ไงมาละ นี่ โอเคนะครับ เราไม่ซื้ออะไรมากแล้วเดี๋ยวเรา เราต้องการเอ่อพวกอันนี้ใช่ไหมเอ่อไหนล่ะนี่ไง อันนี้เนี่ยผมจะเอาสักประมาณ อ่ะอีกสักอันแล้วครับอ่ะหนึ่ง สองสามสี่อ่ะ แล้วก็อันนี้ก็หนึ่ง นะครับ แล้วก็สองดีไหมอ่ะเอาสักสองแล้วกันนะครับโอเค น่าจะพอแหละนะผมว่า อืมแล้วก็โต๊ะนะครับท่านผู้ชม โต๊ะที่นั่งอย่างนี้นะครับผมก็เอาไปสักสองแล้วกันนะครับนี่ โอเค ส่วนด้านบนเนี่ยด้านบนนี่ผมจะ เอาแบบว่าให้มันแบบว่าไฮโซไฮโซหน่อยนะครับเอาแบบโต๊ะที่มันแบบขั้นสุดยอดเลยอะท่านผู้ชม นี่มันต้องอย่างนี้ นี่ นี่ แบบนั่งได้ นี่เลยนะครับท่านผู้ชมมีสี่โต๊ะเออเราจะเอาสี่เลยนะครับท่านผู้ชม โอเค โอ้ซื้อเปลืองเกินไม่ได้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  อืมเราจะเอาอะไรอีกดีตรงนี้อะไรอ่ะ อันนี้ dishwasher อ๋อเป็นเหมือนเครื่องล้างจานนะท่านผู้ชม โอ้เครื่องล้างจานก็แพงอยู่นะ โอเคเอาว่าไงเพื่อนอ่านี่ไงโต๊ะเจอแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ไม่เดี๋ยวเราต้องการโต๊ะที่มันแบบว่า อืมแต่มันมีแค่โต๊ะอย่างนี้นะท่านผู้ชม อืม โอเคเราโต๊ะนี้โต๊ะหนึ่งนะครับเอาสองเลยกันนะครับ เอ่อแล้วก็เราก็เอาเก้าอี้ตัวนี้นะครับสักสองตัวนะครับ มาโอเค กลับไปตกแต่งกันเลยตกแต่ง <laughs> ตกแต่งนะครับไม่ใช่ตกแต่งอ่า มาแล้วจ้า โอ้ ลูกค้าก็ชื่นใจนะครับนะที่ได้มากินร้านของผม สุดยอดไปเลย โอเคเราก็ต้อง teleport ไปที่ ชั้นสองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยผมอยากรู้ว่าเราสร้างได้กี่ชั้นนะท่านผู้ชม โอ้โหแปดชั้นเลยเหรอ อันนี้คือชั้นสุดท้ายครับท่านผู้ชม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ โอเคอันนี้คือ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต delete ก่อนแล้วกันนะขออนุญาตนะครับขออภัยด้วยนะครับตอนนี้เรากำลังทำการแบบว่าดีไซเนอร์อยู่นะครับตอนนี้ อ่ายังไม่ให้ทุกท่านเนี่ยทุกท่านยังไม่สามารถที่จะมา กินอะไรได้นะครับ ขออภัยด้วยจริงๆครับเออเดี๋ยวนะผมว่าผมจะขยับมันออกมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับเพราะมันแคบเกินนะครับ อ่ะ โอเคนะครับประมาณนี้ผมว่าน่าจะพอดีแล้วแหละนะครับอ่าเราก็ต้องการเชฟอีกสองคนนะครับนะเชฟของเราก็จะกลายเป็นสี่คน สุดยอดนะครับ สุดยอดไปเลยอ่ะเดี๋ยวเราจ้างเลยดีกว่า นี่ โอเค นี่จ้างคนนี้มาก่อนเลยแล้วก็จ้างเชฟที่มีชื่อว่าจอชเอา จ้างได้ไหมแอโอเคเงินเราเหลือร้อยสิบสอง เงินเราเหลือร้อยสิบสองบาท โอเค ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลย ดูเขาทำซิ อันนี้คือจอชนะครับท่านผู้ชม จอชนี่ก็กำลังแบบว่า ทำอาหารอยู่นะครับ มา ส่วนเรานี่ก็จะทำการแบบว่า ตั้งเก้าอี้นะครับท่านผู้ชมนะ เพื่อให้ผู้คนเนี่ยมานั่ง เอ่อทำเลทำอะไรกัน ทำเล <laughs> มานั่งแบบว่าชิลๆกันในนี้นะครับท่านผู้ชม อ่ะ โอ้ ผมว่าเราน่าจะตั้งตรงนี้อีกนะครับ สัก ตรงนี้หนึ่งสอง อ่ะ สักหนึ่งสองนะครับ ตรงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวนักเสิร์ฟจะไม่มีพื้นที่นะครับ ในการแบบว่า มานี่ โอเค แต่ก่อนอื่นนะครับ เรา จะต้องทำการแบบว่า ดีไซน์ อะไรที่มันดีๆหน่อย เออ เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ทำเลดีมาก ตรงนี้ทำเลดีมาก โอเค นี่ทำเลดีมากเลยอ่ะ นี่ นี่ โอ้ ทำเลดีมากเลยท่านผู้ชม อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ผมคิดอะไรเจ๋งๆออกแล้ว อันนี้ผมว่าจะเอาเป็นสี่โต๊ะดีกว่าไหม ไม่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 ผมว่าไม่ดีกว่านะครับท่านผู้ชม อันนี้เหมาะเป็นสองโต๊ะ ส่วนไอ้เก้าอี้แบบนี้นะครับท่านผู้ชม ผมจะทำเป็นแบบว่า สองโต๊ะ น่าจะดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าไปซื้อโต๊ะมาเพิ่มก่อนละกันนะครับ ตรงนี้เราต้องการ อีกหนึ่ง นี่ก็หนึ่ง อ่ะ โอเค เดี๋ยวก็รู้เองแหละนะครับ <laughs> โอเค ไหนดูซิ พอหรือยัง น่าจะพอแล้วมั้ง อ่ะ เราจะหมุนทำไม <laughs> โอเค อืม อืม เรามีเก้าอี้ตัวนี้นะครับ สี่ตัว เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ประโยชน์ นี่ ต้องใช้ประโยชน์สักหน่อย นี่ออกไป อุ้ยขอโทษ โอ้ยขอโทษไม่ได้ตั้งใจ จริงๆไม่ได้อยากทำอย่างนี้เลยนะเนี่ย <laughs> แค่จัดเฟอร์นิเจอร์อยู่เฉยๆ อ่า แล้วก็ตรงนี้ นี่ครับทำเลมันดีครับท่านผู้ชม นะ ทำเลมันดีมาก เงินไม่พอ ต้องบวกเงินซะแล้ว ปุ้ง ปุ้ง ปัช <laughs> เฮ้ย Robux ผมเหลือเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> อืม ว้าว ตอนนี้ อืม ตอนนี้ทุกคนแบบว่าล่าเริงกันมากเลยนะครับท่านผู้ชม อืม คงจะ เสียดายอะทุกคนมันขายไม่ได้ทุกคน ขายของอะผมอยากขายของ ขายเฟอร์นิเจอร์ทิ้งอะไม่ใช่ขายเฟอร์นิเจอร์ทิ้งหรอก คือผมอยากจะแบบว่าขาย นั่นแหละเอาเฟอร์นิเจอร์ไปขายแล้วก็ได้เงินอะไรประมาณนั้นนะครับนะ เออ โอเคเฮ้ยผมว่าด้านบนนี่ผม จัดเป็นที่นั่งสี่ สี่คนดีกว่านะครับนะโอเคแล้วก็ตรงกลางนี้อีกก็เป็นโต๊ะสี่เหมือนกันนะครับก็ เราก็ต้องเอามาสักประมาณสามโต๊ะนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เก้าอี้นะครับก็จะเป็นประมาณ หกตัวนะผมว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเก้าอี้นี่จะเป็นเก้าอี้แบบนี้เนาะโอเค อ่ะเก้าอี้ตรงกลางนี่ผมจะเอาเป็นเก้าอี้แบบ ยังไงดีอะ เก้าอี้แบบนี้แล้วกันนะครับแบบขาตั้งอย่างนี้นะครับ อืมโอเคโอเคไปว้าวทำเลดีจัดเลย เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมตอบผิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง นี่ เสร็จแล้วการจัดแบบบัก NANDORN <laughs> ไม่ใช่แล้ว นี่นี่คือการจัดเอ่อร้านของผมนะครับสไตล์ NANDORN นี่ จัดร้านอาหารสไตล์ NANDORN นะครับนี่เก็บเงินแล้วก็ล้างจาน นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้มาล้างจานได้เร็วมากครับท่านผู้ชม ว้าวเร็วมาก อุ้ยเร็วสุดๆนี่ครับท่านผู้ชมอ่างมันจะมีอ่างละสองนะท่านผู้ชมซึ่งมันรวดเร็วมากครับท่านผู้ชม เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรา โอเคนี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรา อ่าผมลืมไปผมได้ซื้ออ่าพวกกระถางดอกไม้มานะครับเดี๋ยวเราเอาไปตกแต่ง หน้าร้านกันดีกว่าได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวเราลองดีพวกมันเขียนโอเคเราต้อง โอ้โหลูกค้าเยอะมาก โอ้สงสัยเราต้องเพิ่ม โอ้ พันสองเพิ่มมาเลยอุ้ยมีหนึ่งร้อย Robux ด้วยท่านผู้ชม ไม่ไม่ไม่ ผมคงเพิ่มไม่ได้แล้วแหละนะครับ Robux ผมไม่เพียงพอแล้ว นี่ใช้ไปมากไงนะครับฟุ่มเฟือยนะครับ จริงๆผมก็เก็บมาเก็บไว้นานแล้วแหละนะครับเออไม่ค่อยได้ใช้นะครับนะ พอมาเล่นแบบนี้ปุ๊บนี่ก็ ถือว่าได้ใช้ประโยชน์นะครับก็สุดยอดเลยนะครับเนี่ย นี่เอาแล้วผมจะมาที่นี่ทำไม กลับไปที่ร้านอาหารของผมสิ นี่ เอา เอาไว้ด้านนอกไม่ได้ครับท่านผู้ชมแสดงว่าเรายังไม่มี outdoor เราต้องการ outdoor เหรอ อ่าอ่า งั้นเดี๋ยวเรา เอาไว้ตรงไว้ตรงนี้ดีไหม นี่ให้เขาแบบว่า มาชมดอกไม้กันนะครับท่านผู้ชมนี่เป็นไงล่ะ โอเค ตรงนี้ก็ไม่รู้จะมาเอาอะไรมาใส่นะครับไม่รู้เหมือนกันไปชั้นสองกันก่อนเลยนะครับ นี่โอเคนะครับชั้นสองนี่เดี๋ยวผมจะเอาเป็น น่ะ อ่ะเอาตรงนี้ละกันนะครับ โอเคเราเราก็จัดตรงนี้ด้วยเฮ้ยผมอยากจะเอา มาใส่อีกอะ น่าจะดีนะผมมาใส่อีก อืมๆเดี๋ยวเรามาใส่อีกนะครับท่านผู้ชมไปซื้อดอกไม้แบบเหลืองๆนี่อีกนะครับแล้วก็มาใส่ นี่ได้มาแล้วไปกันเลย แหมเอาไปต่อกันเอาไปต่อกัน ชึบ เอออ๋อตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยสวยดีอ่ะ เดี๋ยวผมว่าแล้วเราต้องขยับตัวนี้มาไว้ตรงนี้น่าจะดีกว่านะ นี่เป็นไง เป็นไง สุดยอด เฮ้ยสุดยอดเลยอ่ะเฮ้ยตรงนี้มันมีเป็นที่ว่างอ่ะท่านผู้ชมผมอยากจะเอาอะไรสักอย่างมาใส่อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ shop กันแล้วนั่นละกันนะครับเออนั่นนั่นละกันนี่ เออสวัสดีสวัสดีไปเลย มาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ shop นะครับท่านผู้ชม เอ่ออันนี้จะเป็นตู้เพลงนะครับอันนี้ผมว่าผมจะซื้ออยู่ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ทิปบ้างนะครับ ทิปนี่ก็ในนี้จะประมาณยี่สิบห้า Robux Robux นะครับท่านผู้ชมอืมโอเคงั้นผมขอซื้อตัวนี้แล้วกันนะครับนะเผื่อผมได้ทิปสัก สักนิดหนึ่งอ่ะผมอยากได้ทิปนะครับผู้ชม อ้าว Robux ผมหมดซะแล้ว Robux หมด โอ้ my god ผมซื้อไม่ได้แล้วอะ Robux ผมน่าจะหมดนะครับอืม นั่นแหละใช้เปลืองใช้เปลืองไงใช้เปลืองแบบใช้เกินสาเหตุไงนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมทำได้นะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมนั่นแหละ เอ เดี๋ยวนะ อยากให้มันโรแมนติกกว่านี้หน่อย เราทำโคมไฟตรงนี้ก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวนะตรงนี้เฮ้ยเอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ถูกดีนะครับ อ่าเอาไปอันหนึ่ง เอาสอง เฮ้ยเอาไว้สำหรับด้านล่างอีกนะครับท่านผู้ชมเป็นสี่ ดีไหมดีดีดีน่าจะดีนะครับ โอ้ยเตาทองเตาอะไรโอ้โหเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ว้าว อันนี้กาชานะครับเงินเราไม่พอ โอ้เสียดายอะเนี่ยผมซื้อซื้อเกินเองไงนะครับ ผมผิดเองครับท่านผู้ชมที่ผมซื้อมากเกินไป โอเค อืมแต่พูดถึงแมปเขาก็ยังไม่ได้มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม เออว่ะ นี่ ไปกันเถอะอ๋ออ๋อ ปัตเทอร์ไม่เดี๋ยวด้านล่างมีไฟสองอันแล้วครับท่านผู้ชม อืมผมว่านะผมจะ เอาไว้ใส่ด้านบนเอาไปใส่ด้านบนดีกว่านะครับ นี่ด้านบนนี้ไม่มีไฟเลยนะครับนี่ นี่เอามาใส่ด้านบนอย่างนี้ ปึ๊บ ไม่รู้ผมติดติดตรงหรือเปล่านะ นี่ ก็ผมกะเอาแหละนะครับเนี่ย โอเค นี่สวยงามเลย เฮ้ย เก็บเงิน นี่แล้วก็ไปล้าง แล้วก็ล้างจาน นี่ล้างจาน นี่ล้างจาน สุดยอด สุดยอดไปเลย <laughs> อุ้ยเงิน เงินเต็มเลย อ้าว ไม่เก็บไม่ได้ อ๋อ ต้องล้างจานก่อนสินะ เอาจานไปล้างเหมือนเดิมเลย นี่ อ่าโอเค มีคนมาล้าง นี่ เป็นไงหัวเรามีนักเสิร์ฟ เยอะมากเลยนะครับท่านผู้ชม นี่สามารถใส่ได้เพิ่มอีกไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่มีสองอ่าง ผมว่าน่าจะใส่ได้เยอะอยู่ พอสมควรเลยนะครับ นี่ นี่ผมมาแต่งให้ท่านผู้ชมดูประมาณเท่านี้ละกันนะครับนะ เออ เพราะว่าผมก็ไม่รู้จะซื้ออะไรมาตกแต่งแล้วนะครับ ไม่รู้จะซื้ออะไรมาตกแต่งแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อาหารนะครับท่านผู้ชม อาหารแต่ละอย่างนะครับ อันนี้เลเวลสามมันก็จะปลดล็อกนะครับ ตอนนี้ผมเลเวลสองหุ้ย ผมจะเลเวลสามแล้วอ่ะท่านผู้ชม ใกล้เลเวลสามแล้ว อีกนิดเดียวผมก็เลเวลสามแล้วท่านผู้ชม โอ้โห อีกนิดเดียวผมก็เลเวลสามแล้วนะ เออ เดี๋ยวเรามาดูผู้ช่วยกันก่อนนะ โอเค ผู้ช่วยเราก็ โอเค มันใช้ Robux นะท่านผู้ชม โอเคนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ นะ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ นะ อืม เผื่ออาจจะมี part ที่สามมานะครับท่านผู้ชม นะ <laughs> ก็โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อืม ปิดร้านเลยดีไหม ปิดร้านเลยดีไหม สวัสดี เฮ้ยผมปิดร้านเลยดีไหมเนี่ย ถ้าผมปิดร้านปุ๊บเนี่ย คนมันก็จะหายไปหมดนะครับ ไม่ดีกว่านะครับ นะ <laughs>